สวัสดีครับท่านผู้ชมนั้นเป็นที่เคารพรักยิ่ง ก็ห่าง เว้นห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้อัปโหลดคลิปมา หลายเพลาแล้ว ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ ก็เป็นภารกิจเผาถ่าน ก็จะตามล่าฝันต่อไป ลองผิดลองถูกนะครับ ก็จะเผาแบบ ตามช่องคนรักไม้นะครับ ต้องขอบคุณช่องคนรักไม้ ผมเข้าไปดูแล้วเข้าไปกด ติดตามกด สับตะไคร้สับปะรดกดระฆังกดกระดิ่งติดตามนะครับ รู้สึกศรัทธาใน โอ้ยหลากหลายพันไม้ปลูกไม้ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง แล้วก็ที่ สำคัญที่ให้ผมให้ความสำคัญที่สุดคือวิธีเผาถ่านนะฮะ ผมก็จำลองมาแล้วก็ได้ขนาดนี้ ที่เห็นก็คือทำตามสูตรของอาจารย์เลยนะครับ จุด ไฟ นำทางไปก่อน ผมจะขอบอกว่าครั้งที่แล้วนะครับ พลาดอย่างรุนแรง <laughs> เขาบอกว่าคนเราต้องลองผิดลองถูกนี่ ครั้งที่แล้วจุดไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมก็รีบ เอาสังกะสีนะฮะกลบสังกะสีปิดให้มิด แล้วก็เอาดินกลบจน เนี่ย แล้วก็ผมใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ ที่ช่องคนรักป่าเขาว่าเป็น ช่องควบคุมเป็นหอบังคับการหรือว่าเนี่ยนะหอบังคับการกองบังคับการเนี่ย ปรากฏว่าโอ้โหเหมือนจะดีครับ แต่ว่า ไฟมันมอด รูก็ประมาณนี้ครับ ภารกิจครั้งนี้ผมก็เลยนี่ไป ช้อปปิ้งเจ้านี้มาก็เป็นท่อใยหิน นี่นะครับจะซื้อมาสดๆร้อนๆ ร้านนี้ขาย35 บาทนะครับเนี่ยเป็นหน้าสี่ เป็นท่อใยหินหน้าสี่นะครับ ความยาว1 เมตร มันก็มีความยาวให้เลือกหลายหลายนะครับ มีทั้งเมตร ครึ่ง2 เมตรอะไรประมาณนี้ มีถึงหน้า6หน้า8แต่ผมเลือกใช้วิธีเนี่ยเอาหน้าขนาดนี้ เพื่อที่จะให้ ลมมันเข้า อากาศมันเข้าตรงนี้นะครับ เยอะๆหน่อย ถ้าเรา ถ้ามันเข้าถ้ามัน balance ไม่ balance กับปลายเราก็อาจจะหาดินหาอะไรมาอุดนะครับ ตรงนี้ สรุปแล้วเท่ากับว่าผมมีท่อใยหินตรงปล่องนะครับ ตรงฝั่งนู้นอีก2ไอฝั่งขวาก็ได้มาฟรีนะครับ ได้มาจากป้าบุ๋ม ช่องป้าบุ๋มรถพ่วงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็ไปซื้อมา30 บาทนะครับ ร้าน ก็ต่างกัน5 บาท ครั้งนี้35นะครับ นี่ ก็ ควันก็เริ่มออกมานะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมก็ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วนะครับ ได้ไม้ไผ่มา ก็จะวางไม้ไผ่พาดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะหาที่ค้ำยันนะครับ พาดดูแล้วก็กระทุ้งไม้ไผ่และเจาะรูไม้ไผ่เพื่อที่จะให้มันกลั่นเป็นไอน้ำแล้วก็หยดติ๋งมาเป็นน้ำส้มควันไม้ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ให้กำลังใจ <laughs> กับ Songchai Running นะครับ นักวิ่งที่มาหลงรักการเกษตรนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยให้ไฟมันลุกพอประมาณนะครับ ผมก็จะทำการกลบนะครับ กลบสังกะสีราดินปิดแล้วก็ปล่อยให้ตรงเนี้ยเนี่ยมาไว้ตรงบริเวณกลางๆตรงเนี้ยประมาณนี้ครับ กลบแล้วก็ให้อากาศมันเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะคลิปนี้สั้นๆนะครับ 3-4 นาทีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ